สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงานจากเรื่อง JUJUTSU KAISEN นะครับกับตัวแรกของลายนะครับ ก็จะเป็นตัวของยูจินั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นลายเดียวกับของพวก DXF นะฮะอันนี้ ก็คือจะเป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะโอเคทีนี้เราจะมาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ในกล่องนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ นะครับอันนี้ก็จะห่อเป็นกระดาษมาเหมือนกันทุกๆตัวอยู่แล้ว อันนี้ในถุงนะครับก็จะเป็นถุงเดียวแบ่งเป็น3ช่องก็คือมีครึ่งบนครึ่งล่างแล้วก็ฐานให้นะฮะ3ช่องแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะแกะดูข้างในแล้วกันว่าเป็นยังไงดีกว่ามา นะครับฐานก็จะเป็นฐานวงรี แบบงานทั่วไปเลย อันนี้จะเป็นครึ่งล่างนะฮะสีเนี่ยจะเป็นสีโทนเดียว นะฮะไม่ได้มีไฮไลท์หรือว่าอะไรขึ้นมา จะเป็นออกสีน้ำเงินดำน้ำเงินเข้มๆไปเลย นี่นะฮะ นี่ลักษณะแบบนี้ตัวรองเท้าก็จะเป็นออกสีน้ำตาล แบบนี้ นี่อันนี้ก็จะไม่ได้เล่นไฮไลท์หรืออะไรเท่าไหร่ในส่วนของกางเกงนะฮะ ส่วนครึ่งบน นะครับตัวชุดเสื้อเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับกางเกง ก็เหมือนกันฮะก็จะไม่ได้มีไฮไลท์ส่วนตรงผ้าคลุมฮู้ดตัวนี้ก็จะเป็นสีออกเลือดหมูเป็นเสื้อด้านในจะมีปกแขนเพิ่มขึ้นมาด้วย อันนี้หน้าตาเนี่ยค่อนข้างชัดเจน นะฮะหน้าตาดีเลยปั้นมาถือว่าโอเคเลยตัวนี้ รายละเอียดถือว่า แจ่มแมวฮะแจ่มเลยตัวนี้ ก็จะเป็นจูจุสึลายแรกของ Banpresto นะฮะที่ทำออกมา ซึ่งถือว่า โอเคเลยนี่ ตัวก็จะประมาณอย่างนี้ ชึบ ทีนี้เราใส่ฐานก็จะมีเป็นรูเล็กกับรูใหญ่นะฮะลองเล็งดีๆก่อนใส่ด้วย โอเค ไซส์มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้ อันนี้เลยแล้วกัน ก็คือจะเป็นท่าชกออกไปข้างหน้าแบบนี้นะฮะ นี่ ซึ่งตัวละครผมเห็นหลายงานนะออกมาเป็นท่านี้ท่าเดียวเกือบจะทุกค่ายเลยมั้งฮะ นี่ก็จะเป็นยูจิท่าชกแบบนี้นะฮะอันนี้ความสูงนะครับตัวยูจิมันจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าวัดจากฐานมาถึงปลาย ฮูดตรงเนี้ยมันอยู่ประมาณ12เซน นี่ถึงนี่เนี่ยอยู่ที่12เซนก็คือจะเป็นความสูงที่ถูกย่อลงมานิดนึงนะฮะแต่ถ้าความยาว จากฐานล่างเนี่ยปลายนี้ไปถึงมือเนี่ยจะอยู่ประมาณ20เซน ถ้าอย่างนี้นี่ความยาวตรงนี้นะครับมันจะอยู่20เซน นะก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ ปกติของ DXF พวกนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวแรกของลายที่ออกมานะฮะกับตัว อิตาโดริยูจินะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดจาก JUJUTSU KAISEN นั่นเองฮะหรือโรงเรียน มหาเวทอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อไทยไม่ได้ โอเคอันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูนะฮะอีกตัวหนึ่งของ ตัวใหม่ของเรานั่นเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะฮะเราก็ยังมีแฟนเพจ Facebook ของเราให้ติดตามอยู่ด้วยนะฮะก็ไปลอง search ได้ที่OHHO TOYs เหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากที่รับดูและรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ